เออใช่ทนายฝากถ่ายด้วย สองอันเลย
อะไรเนี่ย
สองอันเลยสองอันเลย
คุณอุปกรณ์
ดูดิดิดูดิดิ มองเห็นดิดิเออของกูอัลตร้าวายด้วยมันจะได้เห็นเห็นเห็นทุกมุมเลยนะ อันนี้ไลฟ์เหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องนั่งงงไกล
ไม่เท่ากันเห็นว่าเนี่ยอันนี้ ultra wide อันนี้กล้องธรรมดา
กล้องหน้าหี
เราต้องชนะสินะ
ชนะอยู่แล้วพวกเราอ่ะ
โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย
สวยบอส โชว์ใจเย็นโชว์ เอ็งถือกล้องเองดีกว่า
ทำไมอ่ะปวดแขนเหรอ
บอสจะนะค่อยๆ กูงงอยู่ตั้งไงดีวะเนี่ย
ดากอนคิดครับดากอนคิดครับรายงานตัวสนามสี่ครับดากอนคิด คอสก้าครับคอสก้าครับรายงานตัวสนามสี่ครับ
ใจเย็นโชว์ค่อยเล่น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นตัวมันเขาใหญ่กว่า ใจเย็นดิ
ย้ายน้องออกลง นี่ห้าศูนย์เนี่ยเกี่ยวเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นกันดิตัวเขาใหญ่กว่า
ต้องลงแล้ว
สนามห้าครับทีม เอ็ม วาย ซี นะครับ เอ็ม วาย ซี รายงานตัวสนาม
ตัวเขาใหญ่กว่ามึงเล่นแต่ช้าไอ้โชว์ ดูดิเนี่ยแต้มมันสกอร์มันจะไหลเว้ยเหี้ย บางคน โชว์
เฮ้ยเขาเขาหันมาตอบ
เมื่อกี้ไอ้โด
เขาหันมาตอบเราไม่ได้ มันเป็นฟาว
ใช่ เออว่ะ
บอกเขาถ้าเขาถ้าเขาหันมาตอบคือฟาวเลย ทำไมเขาได้ยินเฉยๆแล้วไม่หันมา เอาเราเราเรามีกรรมการอยู่เยอะนะ เดี๋ยวแปะฟาวครับฟาว
เออ
ไหลแล้วแต้มไหลแล้วน่ะ
ดากอนคิดครับกับคอสก้าครับรายงานตัวครับ
แต้ม
ดา
ไอ้
ไหลแล้ว
กอนคิดกับคอสก้าครับ
บอสไอ้บอสมันปล่อยบอลไม่แรงเลยเว้ยเฮีย โดยบอสเล่น
รายงานตัวครับสนามสี่ครับรุ่นสิบห้าปี
แขนขาอ่อนกันหมดเลย แขนขาอ่อนน่ะ เขาใส่ต้องการเหงื่อ
ไม่เครื่องมันยังไม่ติดด้วยกูดูเนี่ย
มันเล่นไปไอ้เหี้ย ไม่ได้เลยวะไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังไอ้แป้นดี สารหน้าสู้ทำไมอ่ะ เล่นได้เหมือนตอนซ้อมนี่หวะยังไม่ไหวเลยเล่นอย่างนี้เจ็ดศูนย์
ยี่แปดศูนย์ได้สัตว์ ไอ้เบาวะเนี่ย
โดใจเย็น
ไม่ไม่ไม่หันมาตอบหรอก
สามเสนทีมดีครับลงสนามสามนะครับสิบแปดปี เอ็น บี อาร์ สิบแปดครับลงสนามสามนะครับ
เจ็บเส้น
อ๋อ
เจ็บเส้น
เพิ่มกี่แต้มอ่ะ แต้มเดียว
สิบศูนย์
นี่ไปดูที่ตัวหลังมันนี่ โอ้ดูดิ ใจเย็นใจเย็น
ทำไมพวกเราเจอแต่ตึงๆ
ตึงๆไอ้เหี้ยตึงๆ
สิบแปดปีสนามสามเอ็มพอลเลอร์ครับรายงานตัวสนามสามนะครับแปดปีเอ็มพอลเลอร์รายงานตัวสนามสามด้วยครับ
เนาะเดี๋ยว เฮ้ยเฮียเบา
ที พี เค เค
โอ้โหตัวใหญ่แล้วแม่งเร็วด้วย
เล่นชนะฟรีอยู่ ที่ไม่มาเขาไม่มาแข่งอ่ะ ตอนแรกอะนะทีมแรกเลยอะ ถ้าถ้าทีมหนึ่งชนะก็เข้ารอบแล้ว อีกทีมหนึ่งไม่ตึงอยู่มั้งแค่แค่อะไร
เอ็ม วาย ซี รายงานตัวสนามห้าครับ
นี่คริสเตียนเนี่ย
อัสสัมชัญธนบุรีทีม เอ รายงานตัวสนามห้าครับ
ไม่กลัวอะไรสู้วะ
คู่ต่อไปสนามหนึ่งครับทีทีทรีครับกับพุทธังภควันครับลงสนามครับ
โอ้ย
มึงไม่กระโดดกันนะ ดูดิขามึงตายหรือไงวะ
มึงดูด้วย
สิบแปดปีครับกิฟรี
ขาห้ามตายกูบอกเลย
Y E D ดูครับ
ขาห้ามตายขาห้าม
Y E D ดู
หมดเลย
รายงานตัวสนามสามด้วยครับ
อันเนี้ยขาขามันตายเว้ย
โอ้ ขาตายหมดแล้วเนี่ยกระโดดก็ไม่กระโดดก็ บอกเพื่อนร่วมทีมพวกมึงด้วยถ้าตอนเล่นอ่ะ มึงเห็นความผิดพลาดอะไรมึงบอกเลยเพราะกูบอกไม่ได้
เอ็ม วาย ซี ครับ รุ่น สิบห้า ปีรายงานตัวสนามห้าครับ
โอ้ย
Y E D ดูครับ Y E D ดูรายงานตัวสนามสามด้วยครับสิบแปดปีนะครับ Y E D ดู
พี่หน้าเราลงรุ่นสิบห้าได้นี่หว่าฮะ พี่หน้าเราลงรุ่นสิบห้าได้
อัสสัมชัญธนบุรีทีม A รายงานตัวสนามสามครับ ไม่ใช่คนครับรายงานตัวสนามสามนะครับ
ปีหน้าเรามาอีกเราเราลงรุ่นสิบห้าได้
สิบแปดปีอัสสัมชัญธนบุรีทีม A ไม่ใช่คนรายงานตัวสนามสามด้วยครับ
เอ้ยปีหน้าปีหน้ามาใหม่เราลงลงรุ่นสิบห้าได้อีกนะเว้ย ลงปะล่ะ เอาดิ
ขามันตายเองได้ไงวะ
ฮะ
ขามันตายเองได้ไงวะ
สิบห้าปีครับ
เห็นแต้มไง
เอ็ม วาย ซี
ตอนแรกก็ขาไม่ตายหรอก
รายงานตัวสนามห้าครับ
แรกๆดูเหมือนเล่นได้อะ
กะตุกจิตกะชากใจครับ
หลังๆเริ่มเล่นไม่ได้
ไฮเทคอะคาเดมี่รายงานตัวสนามห้าครับรุ่นสิบห้าปีครับ
อะไรวะ
หมดเวลาสิบสองวิไง
โอ้
มันยังจะแย่งกันเองอยู่เลยเนี่ย
ฮะ
มันยังจะแย่งกันเองอยู่เลย
เข้าไปมันก็ตันเพราะเขาตัวใหญ่อะ ทำไมแชทเล็กจัง เขาจะพลาดเยอะมาก
เยอะดิมันไม่ได้ดีทุกคนสักหน่อย
เฮ้ยเหลือทีมไม่หรอกถ้าถ้าชนะก็เข้ารอบอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
แต่ทีมนี้ก็ชิวๆแล้วนะ ได้อย่าอย่าทำดิแต่สู้เดียว
ประกาศจากสนามสองสิบแปดปีชายนะครับคริสเตียนเอกับน้องโอครับ รับไปส่งรายชื่อที่สนามสองด้วยครับคริสเตียนเอกับน้องโอ๊ตครับ
ตัวหลังหลุดอีก
อันนี้ขนาดคริสเตียนบีนะ ถ้าคริสเตียนบีอ่ะเอเออ่ะ
มาแล้วมาแล้วฝั่งเราของเราไข่ไม่แตกแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเขาเอากลับปะเนี่ย
สิบแปดปีชายสนามหนึ่งครับทีมคลาสสิกครับคลาสสิกครับรับไปส่งรายชื่อสนามหนึ่งด้วยครับสิบแปดปีชายครับ
อุ้ยแรงไป
จิตกระชากใจครับรายงานตัวสนามห้าครับรุ่นสิบห้าปีครับ
คู่ต่อไปครับเดอะเบสครับ กับ รอทีมแกงครับ
ไม่ไหวเลยอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย ขาตายกันทุกคนเลยไงวะ
เดี๋ยวเราดูไอ้ต้าดิเราดูไอ้ต้า
เออเดี๋ยวเราดูบูเจริญบูเจริญในตัวเต็งเลย เอ็งคู่เดียวแหละ
นะ
ประกาศจากสนามสองสิบแปดปีชายนะครับ
เรากี่โมง
คริสเตียนเอ
สี่โมง
โอครับสิบแปดปี
เขามีคู่รอบบ่ายของเรา
เจ เค เอ ครับลงสนามครับ
สามคู่แต่คู่หนึ่งบาย
เขากลัวไง
ไม่เป็นไรถือว่ามึงชนะฟรี
ก็เขากลัวไงเขากลัวทีมเราไอ้เหี้ย
คนนี้ออกหนีอ่ะโอ้
เออมันมันเลยออกหนีอ่ะ
ขาตายน้อง
ขามึงตายอ่ะเพื่อนขามึงตาย
สิบแปดปีชายสนามสองนะครับ เค เอ็น พี กุ๊กไก่รับไปส่งรายชื่อที่สนามสองด้วยครับ
พยายามกันแล้วแต่ไม่ไหวจริงตัวตัวมันหนาเกินอีกทีนึง อีกทีนึงไม่ตึงหรอกเชื่อกูดิ